ตอนนี้นะครับบอสก็กำลังนั่งดูคลิปการเต้น HIP HOP อยู่ รู้สึกว่าเท่และแข็งแรงมากๆเลยครับ โอ้โห เท่มากเลยครับผม เวลาดูแล้วเนี่ยบอสก็เกิดแบบอยากเต้นขึ้นมาเลยครับผม แต่ว่าบอสก็ไม่รู้ว่าบอสจะไปหาที่เต้นที่ไหนดี แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรามีตัวช่วยนั่นก็คือ High Speed Internet จาก True Online เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันเลยดีกว่าครับ เจอแล้วครับโรงเรียน Center Stage Studio โรงเรียนสอนการเต้นที่มีประวัติและผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย ต้องขอขอบคุณ High Speed Internet จาก True Online มาก ๆ ครับ ที่ทำให้บอสได้หาข้อมูลและโหลดคลิปต่างๆ ได้รวดเร็ว ไม่ว่าจะอยากรู้อะไรก็ทำได้ง่าย ๆ แค่คลิก อดใจไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวเรารีบไปที่โรงเรียน Center Stage กันเลยดีกว่า
Life Beyond Limits by True High Speed Internet.
สวัสดีครับ โอ้โห เมื่อกี้เต้นกันเท่มากเลยครับผม
ครับผม
วันนี้บอสก็มาที่โรงเรียน Center Stage แล้วก็อยากจะให้คุณครูทั้งสองท่านเนี่ยช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเต้นให้กับบอสหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ ยังไงลองถามครู ยังไงลองถามครูกวางดูนะ
คุณครูกวาง
ครับครูกวาง
ครับผม ก็ตอนนี้บอสก็ได้อยู่กับคุณครูกวางเจ้าของโรงเรียน Center Stage แล้วครับผม สวัสดีครับครูกวาง
สวัสดี
บอสก็ถามคุณครูกวางแล้วละกันนะครับว่าที่โรงเรียน Center Stage เนี่ยมีการเปิดสอนการเต้นแนวไหนบ้างครับ
โอ้ยเรามีหลายรูปแบบเลยครับบอส เริ่มตั้งแต่แบบแนวคลาสสิกนะครับแล้วก็จะมีทั้ง classical ballet แล้วก็มี modern jazz นะครับหรือว่าเป็นแนว street เนี่ยเราก็จะมีทั้ง HIP HOP b-boy popping นะครับหรือว่าจะเป็นแนวตะวันออกก็จะมีทางด้านของ
อ๋อ
belly dance หรือว่าระบำหน้าท้องแล้วก็
อินเดียอินเดียหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้วก็ Bollywood dance หรือว่าแนว
อ๋อ
ballroom เราก็จะมีทั้ง ballroom dance แล้วก็ลาตินด้วยครับ อือฮึ
ครับผมบอสก็ทราบมาว่าที่โรงเรียน Center Stage เนี่ยครับคุณครูแบบสอนแต่ละคลาสเนี่ยแบบมีดีกรีสูงๆกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าบุคลากรของเราที่เนี่ยนะครับเราจะคัดสรรผู้เชี่ยวชาญที่จบเฉพาะทางแล้วก็รู้จริงเฉพาะทางนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เต้นเก่งแต่ว่าถ่ายทอดไม่เป็นเนี่ยก็จบนะครับ
อ่าใช่ครับผม
ใช่เพราะว่าแต่ที่นี่เราจะคัดสรรคนที่สามารถที่จะถ่ายทอดเป็นด้วยนะครับนอกจากความเก่งอย่างเดียวไม่พอนะฮะ
อืม
Clap your hands to the beat this instant. This instant, this instant.
Hey, little mama, hey, little mama, tell me why you sitting down. Get up and pick up the pieces. Come and move your shit around. You look hot, hot, hot. Come and get cool. You ain't even gotta know these steps. I'ma show you what to do. Fire.
นอกจากคลาส dance เนี่ยครับที่โรงเรียน Center Stage เนี่ยยังมีคลาสอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับนอกจากคลาสเต้นแล้วนะครับเราก็จะมีคลาส acting หรือว่าการแสดงด้วยนะครับ
การแสดง
แล้วก็คลาส voice technique คือเทคนิคการใช้เสียงนะครับแล้วก็ voice performance
อ๋อ Voice performance
ใช่
คืออะไรครับ
โอเค voice performance เนี่ยคือการเป็นฝึกในการเป็นนักร้องนะครับคือฝึกการเป็น entertainer ฝึกการเป็น
อ๋อ perform บนเวทีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ performance บนเวทีแล้วก็การเปลี่ยนสไตล์คลาสนี้เป็นคลาสที่ได้รับการนิยมมากเลยครับของสถาบันเรานะครับเพราะว่าเป็นคลาสที่เราได้สร้างชื่อเสียงให้กับน้องๆหลายๆคนประดับวงการมาแล้วมากมาย
อ๋อ อืม
เลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการประกวดความงามอันนี้จะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยครับผม
อ๋อ โอ้นั่นแล้วมีคลาสแบบอย่างนี้แล้วครูกวางช่วยแบบแนะนำสักหนึ่งคนได้ไหมที่แบบว่าเรียนคลาสนี้แล้วแบบไปสมัครแล้วแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้
เอาหนึ่งคนเองเหรอ
อ๋อเยอะเยอะมีเยอะใช่ไหมครับเอาหลายๆคนก็ได้ครับผม
<laughs> ก็ จะมี น้องน้องปัว รายการCoffee Master นะครับแล้วก็ถ้า
อ๋อ
AF รุ่นก่อนๆเนี่ยก็จะมีซาร่า AF
อ๋อพี่ซาร่า
ใช่พี่ซาร่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นนางงามนี่ก็จะมีเยอะมากเลยครับมีตั้งแต่ พี่กี้รัฐกรสถิรบุตรรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส้พี่ไข่มุกที่ได้มิสโฟโตเจนิกการประกวดนางงามจักรวาลมาแล้วก็มีทั้ง
โอ
น้องเตยที่เป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเหมือนกันวิลาสินีกัลยาเลิศโอ้อีกหลายคนนะครับถ้าให้เอ่ยเนี่ย
ใช่แบบบอสเข้ามาโรงเรียนก็จะแบบเห็นกรอบรูปตามผนังต่างๆว่าเป็นนักเรียนที่นี่แล้วแบบไปติดตาม่เวทีต่างๆเยอะแยะมากมายครับผม
ใช่ ใช่ใช่ ใช ถูกต้อง ใช่ครับ
ครับวันนี้บอสก็มาถึงโรงเรียน Center Stage ทั้งทีเดี๋ยวครูกวางช่วยแบบสอนการเต้นให้กับบอสสักสองสามสไตล์ได้ไหมครับ
ได้เลยครับบอสวันนี้นะครับครูจัด ผู้เชี่ยวชาญ2คนนะครับให้กับบอสนั่นก็คือครูเล็กนะครับซึ่งจะมาสอนบอสในแนว
อ๋อ
krumping นะครับแล้วก็ครูปัดในแนว
อืม
B-boy ให้กับบอสจัดเต็มๆไปเลย
บีบอย ครับผมครับผมวันนี้บอสก็ขอบคุณคุณครูกวางมากครับผมที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับบอสในการเต้นในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณบอสมากครับ
On the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface player. Starting going wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, better no share. Ball out, 'cause that's the business. All out is so ridiculous. Zoned out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out.
The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds, can I get a KO?
ครับผมก็วันนี้บอสก็ได้มาเต้นหลายอย่างเลย แล้วก็ได้มาออกกำลังกายด้วย และที่สำคัญเราก็ต้องขอบคุณ High Speed Internet จาก True Online มากครับผมที่ทำให้บอสได้มีโอกาสมาเต้นในวันนี้ครับผม แล้วคราวหน้าเราจะไป Life Beyond Limit กันที่ไหนกันอีกก็ต้องติดตามชมครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ